สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวครับวันนี้ติจะมานำเสนอเมนูที่มีชื่อว่า ไก่ย่างท่าช้างนั่นเองนะฮะไก่ย่างท่าช้างเนี่ยเป็นไก่บ้านย่างไม่มันแล้วก็ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองตรงที่มีผงพะโล้เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นกลิ่นก็จะหอมอีกแบบหนึ่งต่างจากไก่ย่างทั่วๆไปที่เคยทานมานะครับหลายท่านที่เคยไปตามพวกโคราชจังหวัดนครราชสีมา อะไรพวกนี้ก็อาจจะเคยได้ลองกันบ้างแต่วันนี้เราจะมาลองทำที่บ้านกันดูนะครับเพราะฉะนั้นสูตรก็จะค่อนข้างง่ายนิดนึงเนาะเพื่อที่ทุกท่านสามารถทำทานได้สำหรับท่านที่มีสูตรที่เด็ดกว่านี้นะก็อาจจะพิมพ์เข้ามาแชร์กับเพื่อนๆได้เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราลองไปดูสูตรนี้กันก่อนครับเราไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าครับ ไก่ย่างท่าช้างนะครับวันนี้ผมก็จะมี ไก่บ้านเนาะอันนี้ผมเลือกที่จะเป็นไก่บ้านอ่อน นะเพราะว่าเนื้อจะนิ่มนิดนึงอันนี้แม่บ้านแนะนำมานะครับไม่ใช่แม่ค้าแนะนำมาแต่ถ้าเกิดเป็นไก่ย่างแก่เนี่ยเนื้อก็จะเหนียวหน่อยอันนี้ทางบ้านสามารถ ตัดสินใจด้วยตัวเองเลยว่าจะชอบเหนียวหรือว่าจะชอบนุ่มๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น กระเทียมเจียวนะฮะกับ แปลงแบบว่าประยุกต์ของผมนะจากตะไคร้ที่เหลือเนี่ยก็มาทุบๆแล้วก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือผงพะโล้ครับ ทางบ้านสามารถชิมผงพะโล้ก่อนนะว่าเนี่ยอย่างของผมวันนี้หวานมากเลยเพราะฉะนั้นน้ำตาลผมอาจจะไม่ใส่หรือว่าอาจจะใส่น้อยหน่อย อันนี้คือพริกชี้ฟ้า ที่ สับแหลกๆสับละเอียดนิดนึงนะฮะแต่ไม่ต้องถึงกับเป็นผงเนาะ ก็ประมาณนี้ฮะหยาบๆอันนี้ก็จะเป็น ซอสปรุงรสครับน้ำตาลทรายพริกไทยแล้วก็น้ำเปล่าครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv ครับ เอาละครับ วันนี้ผมก็จะมีสูตรแปลกๆมาให้ทางบ้านได้ลองกันนะฮะ วันนี้ผมจะไม่หมักไก่เลย นะฮะแต่ทางบ้านจะหมักไก่ก่อนก็ได้นะแต่นี้เป็นสูตรที่ มีเจ้าของร้านท่านหนึ่งท่านบอกผมมานะ ผมคิดว่าน่าจะ work มากเพราะฉะนั้นผมจะลองมา <coughs> บอกให้ท่านทางบ้านได้ลองทำดูเพราะผมลองดูแล้วก็อร่อยใช้ได้เลย นะครับเพราะถ้าเกิดหมักก่อนเนี่ยมันก็จะเหมือนไก่ย่างทั่วไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะไม่หมักปั๊บผมก็จะใส่ไปละ ย่างด้วยไฟอ่อนนะครับแต่นี้ก็อ่อนเกินไป ผมจะรอให้ความร้อนขึ้นใหม่นิดนึง ระหว่างที่เรารอเนี่ยนะครับ ผมจะสลับ แล้วก็มาดูส่วนซอสตรงนี้นะฮะ ซอสสำหรับทาไก่เนี่ยผมจะ มี น้ำเปล่าครับ ผงพะโล้นะครับ พริกชี้ฟ้าครับ ซอสปรุงรส พริกไทยครับ แล้วก็น้ำตาลอีกนิดหน่อย เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ ไฟอ่อนเหมือนกันพอเดือดปุ๊บเสร็จแล้วก็เบาไฟอ่อนเลยดีๆเลยครับ หลังจากนั้นก็เพียงแค่รอครับทั้งสองอย่างเลย ไก่เนี่ยเราก็เอาจน แค่พอสุกก็พอ นะฮะ ระหว่างที่เราย่างไก่เนี่ยเราก็คอยชุบ น้ำมันทามันไปด้วย นะฮะไม่ให้มันแห้งเกินไปแล้วก็มันจะได้หอมกระเทียมเจียวครับ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นกระทะแบบนี้มันค่อนข้างที่จะ ติดได้ง่ายกว่าพวกตะแกรงย่างนะเพราะฉะนั้นผมก็จะหยอดน้ำมันไปข้างล่างเยอะๆหน่อย เอาล่ะแล้วต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับไฟอ่อน ไฟกลางค่อนข้างอ่อนก็ได้ไปเรื่อยๆจนถึง สักประมาณ 20-30 นาทีแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูไก่ใหม่นะครับส่วนไอ้เจ้าน้ำซอสเนี่ย คอยดูถึงตอนที่มัน เริ่มงวดลงนิดนึงแล้วก็เหนียวนิดๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาดูกันใหม่ครับ โอเคครับก็ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ ไก่ย่างของผม ที่ไม่ได้หมักอะไรเลยนะ เพราะว่า ผมจะมาชโลมด้วยซอสอีกทีหนึ่งครับ นะฮะเคลือบมันเอาไว้เลย อาจจะทิ้งให้เย็นก่อนสักนิดนึงก็ได้นะครับ นะฮะซอสที่เราเคี่ยวจนเหนียวนะฮะของเมื่อกี้ ผมจะมาชโลมเอาไว้ เป็น ไก่ย่างท่าช้างในสไตล์ของผมเองนะฮะ ที่อิงมาจากสูตรดั้งเดิมด้วยนะคือผมก็ไม่ได้มั่วนะท่านผู้ชม ครับผมก็ชโลมไปทั่วเลย นะฮะ เท่านี้เองครับง่ายมากๆเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะอาจจะไปสับ นะฮะให้ชิ้นเล็กลงอีกนิดนึง แล้วก็จัดจานเสิร์ฟเลย โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับ โอเคครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับไก่ย่างท่าช้างนะครับ ผมก็จัดเรียงแบบง่ายๆเลยไม่มีอะไรมากเพียงแค่ใบตองแล้วก็ไก่วางทับๆกันนะครับอันนี้อาจจะดูแฉะไปเล็กน้อยนะแต่ว่าถ้าเกิดทางบ้านมีเวลาเนี่ยไก่พวกนี้จะต้องย่างให้แห้งนิดนึงนะครับเอาเป็นว่าก็ลองทำดูนะครับสำหรับอัตราส่วนนะครับก็สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ foodtravel.tv ครับ วันนี้ควงสลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีครับ